คือมันมี artifact หลายตัวนะครับที่ดีมากๆ แต่ว่าตัวละครมันไม่เก่งแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้น่าปั้นแล้วนะครับ อย่างเช่น ตัวของ Magneto ตอนนี้เนี่ย Magneto ก็ไม่ได้น่าปั้นแล้วนะครับ เราสามารถไปปั้น Doctor Strange แทนได้นะครับ หรือแบบ Cable มันก็ไม่ได้น่าปั้นเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยนึกออกไหม Black Bolt อะไรเงี้ยนะครับผม หรือแบบบางตัวเนี่ย artifact ของเขาก็ดีมากๆนะ แต่ว่าตัวละครมันกากนะครับผม เช่นแบบ Hellstorm นะครับ หรือว่า Iron Hammer เนี่ย artifact ของเขาเนี่ยเป็น artifact แบบเดียวกันกับของทอเลยนะ ซึ่งมันดีมากๆนะครับ แต่กลายเป็นว่า 2 ตัวนี้ยังไม่ได้ยูนิฟอร์มนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบมากนะครับ artifact อ่ะ คือมันมีบางตัวที่แบบโอเค ตัวละครนี้เก่งมาก แต่แบบ artifact มันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเกิดมีมันก็ดีนะ แต่ว่าบางตัวคือแบบไม่มีแล้วเล่นไม่ได้เลยนะครับ บางตัวคือแบบโอเคมี 3 ดาวก็ยังพอเล่นได้ บางตัวคือแบบต้อง 5 ดาว 6 ดาวเท่านั้นถึงจะเก่งนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบมากๆ เดี๋ยวนี้จะพยายามพูดถึงแบบภาพรวมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นคลิป Artifact แบบทุกตัวในเกมเนี่ย เดี๋ยวน่าจะมาหลังจาก patch สิ้นปีนะครับผม วันนี้เนี่ย ด้วยความที่ว่ามันเป็นกิจกรรม Black Friday ผมจะคัด Artifact ที่มันน่าเลือกสำหรับตัวละครที่เป็น meta แล้วก็มาแรงในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ คือ Artifact มันมีหลากหลายมาก มันมีทั้งดีนะครับ แล้วก็ไม่ดี มีตัวที่เก่งและ Artifact กาก มีตัวที่กากและ Artifact เก่ง หลากหลายมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะให้พูดทุกตัวเนี่ย มันคงจะยาวประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สรุปมาให้แล้วนะครับ เป็น tier list ประมาณนี้ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเริ่มจาก tier แรกนะครับจริงๆทุกคนสามารถมาจัด tier list artifact ของทุกคนได้นะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตก็คือใส่ artifact ของทุกตัวในเกมไว้นะครับ มันมีบางตัวที่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือ must have นะครับ ไม่มีเล่นไม่ได้ ไอ้พวกนี้เนี่ยจะเป็น artifact สาย PVP นะครับ ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าตัวละครเหล่านี้ถ้าเกิดไม่มีคือเล่นไม่ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ Wolverine นะครับไปจนถึง Magik จะเป็น artifact อมตะนะครับ รวม Franklin ด้วยอีกตัวหนึ่ง แต่ว่า Franklin เนี่ยมันจะแตกต่างนะครับ เพราะว่า duration หรือว่าระยะเวลาของ buff เนี่ยจะไม่เหมือนกันกับชาวบ้านเขา แต่ว่ามันจะสามารถทำให้ทีม Fantastic Four ทั้งทีมเนี่ยมีอมตะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากเล่นทีม Fantastic Four นะครับใน AC ใน Auto Battle นะครับหรือว่าปีหน้าหนังจะเข้าแล้วใช่ไหมผมคิดว่า Artifact ของ Franklin เนี่ยน่าจะเพิ่มความคุ้มค่าได้มากกว่านี้อีกนะครับผม แต่ว่าไอ้พวกที่มันเป็น Artifact อมตะทั้งหลายอะครับ ลองไปอ่านดูในเกมได้นะครับ ก็คือเลือดเราจะไม่ลดลงไปต่ำกว่า 1 นะครับ แล้วก็จะเด้งเลือดกลับขึ้นมา หลังจากที่ Artifact buff หมดแล้วนะครับ จะเป็น Wolverine นะครับ Madeline Deadpool Carnage นะครับ Ghost Rider Hela Mr. Sinister นะครับ Sabretooth แล้วก็ตัวของ Magik ไอตัวพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดอยากจะเล่นนะครับ ต้องมีนะครับผม โดยเฉพาะตัวละครที่เป็น meta โหดๆนะ ตอนนี้ก็จะมีตัวของ Wolverine นะครับ Madeline Deadpool ใช่ไหมล่ะ ไอ้ที่เหลือเนี่ย ก็จะออกไปทาง AC หรือว่า Auto Battle มากกว่า เช่น Magik Sabretooth Hela อะไรเงี้ย ก็เป็นตัวละครที่เก่ง AC มากๆนะครับ แล้วผมคิดว่าพวกแบบ Magik หรือว่า Sabretooth อะไรเงี้ย มันก็มีโอกาสได้ tier 4ทุกเมื่อเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้รีบมากก็ใช้เป็น 4 ดาวอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ ก็คือไอ้พวกที่มันเป็น artifact อมตะ Wolverine Carnage อะไรเงี้ย Madeline นะครับผม จำนวนดาวมันสำคัญกว่า artifact ประเภทอื่นๆ มากๆนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเกิดคุณมี 5 ดาวอยู่ แล้วคุณอยากอัปเกรดไปเป็น 6 ดาวเนี่ย ความต่างมันก็จะเห็นได้ชัดนะครับผม ไม่เหมือนกับ artifact อย่างยกตัวอย่างแบบ Silver Surfer แล้วกัน มันตีวายไลท์ เพิ่มขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมเพิ่มอีกมา 1 ดาว มันก็จะ ตีแรงขึ้นเพิ่มอีกนิดนึง นะครับผม แต่ว่า Wolverine เนี่ย ต่างกัน 1 ดาวอ่ะมันจะส่งผลมากๆเลยนะครับ หรืออะไรก็ตามที่เป็น artifact กันตายนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามนะครับ เน้นดาวสูงสูงไว้ก่อน เน้นดาวสูงๆไว้ก่อน ผมจะลองยกตัวอย่างสถานการณ์นี้ให้ฟังแล้วกัน สมมุติว่าคุณมีตัวเลือก 5 ดาวกับ 6 ดาวนะครับ แล้วคุณกำลังลังเลว่าจะเลือกระหว่าง Sentry กับ Wolverine นะครับ Sentry ก็เก่งมากนะครับ เก่งกว่า Wolverine อีก แต่ว่า Sentry เนี่ย artifact ของเขาเป็นอะไรนะครับ เป็นเพิ่ม HP กับเพิ่ม damage ต่อวายร้าย artifact ของ Wolverine นะครับเป็นartifact อมตะ Sentry เก่งกว่าก็จริงนะครับ แต่คุณมีตัวเลือกระหว่าง 5 ดาวกับ 6 ดาว ผมจะแนะนำให้เลือก 6 ดาวให้กับ Wolverine นะครับ เพราะว่ายิ่งดาวเยอะเนี่ย ตัวละครเหล่านั้นจะยิ่งเป็นอมตะนานขึ้นนะครับผม และผมคิดว่านะตัวละครเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดจะเล่นให้ได้มีประสิทธิภาพแบบประสิทธิภาพจริงๆอะนะ ควรจะมี artifact 5 ดาวถึง 6 ดาวนะครับ 4 ดาวกับ 3 ดาวเนี่ยมันจะไม่ได้เก่งเท่าที่ควร หรือว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าที่หลายคนนึกภาพไว้นะครับผม เพราะว่า ระยะเวลา ของการเป็นอมตะเนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับจำนวนดาวของ artifact กับพวกตัวละครที่เป็น artifact อมตะ ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดคุณสนใจ PVP นะ ส่วนต่อมานะครับเป็น artifact ตายเกิดก็คือ Apocalypse กับ Rachel Summers อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดอยากเล่น PvP นะครับ ทั้ง Apocalypse กับ Rachel Summers เลยต้องมี artifact นะครับ แต่ว่าในเรื่องของจำนวนดาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับ artifact อมตะนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ย Apocalypse กับ Rachel Summers เนี่ยขอแค่ให้มีนะครับก็เล่นได้แล้ว 3 ดาวก็ได้นะครับ 4 ดาวก็ได้ แต่ถ้าเกิดมีเป็น 5 ดาว 6 ดาวก็จะดีมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเท่ากับ Artifact อมตะนะครับ ส่วน Emma Frost เนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวในเกมเลยมั้งที่มี Artifact สายสะท้อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครมันไม่ได้เป็น meta อะไรนะครับ แต่ว่า Emma Frost เนี่ยมันใกล้ที่จะได้ tier 4เต็มที่แล้วนะครับผม และผมคิดว่า มันเป็นตัวละครที่จะต้องมี artifact นะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้มี artifact เนี่ยมันก็เหมือนขาดมือข้างหนึ่งไป คือเหมือนมันจะสู้ได้ไม่เต็มที่นะครับใน PVP นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายูนิฟอร์มนี้เนี่ยจะมาเป็น PVP หรือ PVE แต่ว่าถ้าเกิด based on จากยูนิฟอร์มที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่า Emma Frost ก็น่าจะเป็นสายสะท้อนใน PVP เหมือนเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Artifact ที่อยู่ใน category must have นะครับ คือถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ Artifact อมตะทั้งหลายแหล่เนี่ยควรจะมีเป็นดาวสูงๆด้วยซ้ำนะครับผม ต่อมานะครับเป็นตัว PVP เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ควรจะมีนะครับ คือมันไม่ใช่แบบไม่มีแล้วเล่นไม่ได้เลยเหมือนตัวข้างบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวละครเหล่านี้เนี่ยไม่มี Artifact นะครับ มันก็ถือว่าไม่ดีนะครับ มันก็จะถือว่าทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ เรียกว่าไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับ ถ้าเกิดคุณมี Artifact เรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ Adam Warlock กับ Strife นะครับเป็น Artifact สาย heal ซึ่ง Adam Warlock กับ Strife นะครับ ตัวละครมันเองเนี่ยมี heal อยู่ แต่ว่า heal ของมันเนี่ยไม่ได้มากพอนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมี Artifact มาช่วยนะครับ ยิ่งดาวเยอะก็ยิ่ง heal เยอะนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอให้มีไว้ก่อนนะครับ ทั้ง Adam Warlock แล้วก็ Strife เลยนะครับ Adam Warlock มันก็ไม่ใช่top meta แล้ว แต่ผมว่าก็ยังเป็น top 5 top 6 อยู่นะครับ ยังได้ใช้ใน After World Battle ยังได้ใช้ใน AC นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะมีนะครับ Spider-Man กับ Quicksilver เหมือนกันเป็น Artifact สายหลบหลีกที่ควรจะมีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ ทำให้ตัวละครมันเก่งน่าใช้เท่าที่ควรนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Artifact สาย PvP นะครับ อันที่ต้องมีแบบไม่มีแล้วเล่นไม่ได้เลย แล้วก็ตัวละครที่ควรมีนะครับ ถ้าเกิดมีแล้วก็จะเก่งขึ้นมากๆ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร meta นะครับ แต่ว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็คือ Artifact มันดีแหละ แต่ว่ามันไม่จำเป็นถึงกับ โอ้โห ต้องรีบหามา ต้องรีบหาให้ได้ 5 ดาว 6 ดาวนะครับผม คือตัวละครพวกนี้เนี่ยมันเก่งนะ Doctor Strange Hulk Luna Psylocke ลากยาวไปจนถึงโลกิเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่มี Artifact ที่ดีด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดอยากได้ตัวละครเหล่านี้เนี่ยก็หาจัดได้เลยนะครับผม เดี๋ยวด้วยความที่มันมีตัวละครไม่เยอะมากเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังทีละตัวคร่าวๆแล้วกัน อย่าง Doctor Strange เนี่ย โอเค Artifact มันแย่ก็จริงนะครับ คือถ้าเกิดกะว่าเลือก Artifact มาอยากให้ลงบอสเก่งขึ้นลงดอร์มามูเก่งขึ้นเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นผลเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ย Artifact ของ Doctor Strange นะครับจะเห็นผลแค่ใน ABX ABL ถ้าเกิดเราอยาก ทำให้ Doctor Strange ของเรานะครับเก่งขึ้นใน ABX ABL เนี่ยก็ควรที่จะมีนะครับผม Luna ก็เหมือนกัน Luna เนี่ย Artifact ของเขาส่งผลมากกว่าที่หลายคนคิดมากๆนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับขั้นจะต้องมี 6 ดาวอะไรขนาดนั้นนะมี 4 ดาว 5 ดาวก็ถือว่าเจ๋งเลยครับ ฮักก็เหมือนกันนะ ด้วยความที่ว่าฮักเนี่ยมันเล่นได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE เลยนะครับ และ Artifact ของเขาเนี่ยมันเป็นการเพิ่ม HP ซึ่งฮักคิด damage จาก HP นะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่น่าเลือกมากๆนะครับ น่าหามาใช้มากๆนะครับผม Silver Surfer กับ Sentry เหมือนกันก็คือเป็นการเพิ่ม damage นะครับต่อตัวละคร PVP ที่เราก็จะไปสู้ด้วยนะครับผมสองตัวนี้ก็ยังเป็น meta เขาเรียกอะไรนะ meta PVP อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Timeline Battle AC หรือว่า After Battle เนี่ยก็ยังเก่งอยู่มากๆนะครับ เช่นเดียวกันกับ Gladiator นะครับ Scarlet Witch Loki Jean Grey ก็ยังเป็น Meta ABX ที่มีงานให้ทำนะครับ แล้วก็ยังทำคะแนนได้ดีมากๆนะครับ Thanos ก็เหมือนกันนะ Thanos เนี่ย Artifact หลังจากเขาปรับมาใหม่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาชุดชาวนาไปเล่นใน PVE หรือว่าคุณจะเล่น PVP ในชุด Thanos Win เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็เป็นตัวละคร meta เหมือนกันนะครับ คือเป็นตัวละครที่เก่งเลยแหละ Gwenpool ก็เป็น meta นะครับ ลงบอสดีมาก เหมาะกับมือใหม่นะครับ Venom ก็เป็นสายลงบอสนะครับ เหมาะกับมือใหม่ลงบอสดีมากๆ Beta Ray Bill ก็เหมือนกันนะครับ sup ได้ด้วย Invisible Woman ก็ PVE ก็ได้นะครับ ตัวหลักๆก็จะเป็น meta ใน PVP นะครับ ผมเป็นตัวละคร PVP ที่ไม่มี iframe ignore นะ แต่ว่าเก่งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมากนะครับ คือผมรู้สึกว่าไม่เสียใจเลยที่คิดปั้น Sue Storm นะครับ tier 4ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้ามา แต่ว่าตัวละครเหล่านี้นะครับ4ตัวนี้เนี่ยมันเก่งก็จริงนะครับ แต่ว่า artifact ของเขาเนี่ยไม่ได้ดีเท่ากับตัวละครที่อยู่ข้างบนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเลือกดาวสูงมาก เข้าใจไหมสมมติว่าถ้าเกิดคุณมี option ระหว่าง 5 ดาว 6 ดาวนะครับ กับ 4 ดาวเนี่ยคุณอาจจะเอา 5 ดาว 6 ดาวให้กับตัวละครข้างบนก่อนนะครับผมและเอา 4 ดาวให้กับตัวละครข้างล่าง เพราะว่าหลักๆเนี่ยตัวละครข้างล่างนะครับ artifact ของเขาจะเป็นเพิ่มโจมตี ซึ่งเพิ่มโจมตีเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลมากนะครับในโหมดที่เราจะเอาไปลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะถือว่าดีกว่าไม่มีแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดตัวละครไหนก็ตามที่ขึ้นเป็น tier 4แล้วนะครับและมี artifact เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มค่า instinct ด้วยนะครับผมค่า instinct ก็คือค่าสัญชาตญาณนะครับผมโอเคนะครับต่อมาเป็น artifact support นะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดถึง artifact support อันที่อยู่ข้างล่างก่อนละกันทำไมผมถึงแบ่งไว้2 tier นะครับที่ผมแบ่งไว้2 tier เนี่ยก็คือ tier ที่อยู่ข้างล่างสุดนะครับคือเป็น artifact support เหมือนกันนะครับและเป็น artifact support ที่ดีด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยเท่ากับตัวละครที่อยู่ข้างบนนะครับผมแต่ก็ยังเป็น artifact support ที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับคือสามารถเลือกได้เลยนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะใช้ Phil Coulson หรือว่า Nick Fury ในการเป็น support ในโหมดอะไรก็ตามที่คุณจะใช้อะนะคุณก็สามารถเลือกได้นะครับแต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่าตัวละครที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยตั้งแต่ Agent Venom นะครับลากยาวไปจนถึง Abomination เนี่ยมีงานให้ใช้มากกว่านะครับผมโอเคนะครับต่อมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ตัวละครที่มันอยู่ใน tier ที่ผมคิดว่ามันน่าเลือกมากกว่า tier ข้างบนนะครับ ตัวแรกเลยที่มาแรงมากๆนะตอนนี้นะครับก็คือตัวของ Agent Venom นะครับผม Agent Venom เนี่ยล่าสุดได้ tier C นะครับ แล้วเผื่อใครไม่รู้เนี่ย Artifact ของเขาเป็นหนึ่งใน Artifact ที่ support ในโหมด PVP ได้โหดมากๆนะครับ มันจำกัดอยู่ในแค่แก๊ง Symbiote ก็จริงนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากนะครับในสมัยก่อน แต่ว่านะครับในสมัยนี้เนี่ยมันสามารถนะครับ sup ได้ทั้งตัวมันเองนะครับผม Spider-Man ยูนิฟอร์มใหม่ที่ก็เก่งกว่าเดิมมากๆนะครับ Silver Surfer ที่ก็ยังเป็น meta อยู่นะครับผมและล่าสุดนะครับ Carnage ก็กำลังจะเข้ามาแล้ว แล้วเรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Carnage เนี่ยโอ้โหมันโหดมากนะครับ ย้อนกลับไป 2 ปีที่แล้วเนี่ยตอน Carnage ได้ tier 4นะครับมาพร้อมกับเกียร์ไข่ Brilliant เนี่ยแทบไม่มีใครเอาลงเลยนะครับ ต้องรอ Adam Warlock นะครับรอ Madelyne นะครับกว่าจะมีคนมาโค่น Carnage ลงได้นะครับ และนะครับ Knull ก็กำลังจะมานะครับ ผมจะลองให้นึกอย่างนี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะทำให้คุณสามารถจินตนาการภาพออกได้ Sentry เนี่ยเก่งขนาดไหน Knull อะมาหลัง Sentry ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ตามหลักการแล้วเนี่ยตัว Native Tier 3เหมือนกันนะครับ มันก็น่าจะเก่งมากกว่านะครับ หรือว่าอยู่ในเลเวลเดียวกันกับ Sentry นะครับ และ Knull มี Collection นะครับ Knull สามารถมี sup ที่โหดมากๆอย่าง Agent Venom สามารถทำทีม PVP Symbiote ได้แบบครบเครื่องเลยนะครับ Agent Venom Spider-Man Silver Surfer Carnage Knull นะครับผม Artifact ของ Agent Venom เนี่ยมันเป็นการลด damage นะครับที่เราได้รับสูงสุดถึง 30%ถ้าเกิดเราได้ 6 ดาวมานะ แล้วก็ตีศัตรูแรงขึ้นเพิ่มอีก 20 หรือ 25%นี่แหละผมไม่แน่ใจนะครับ คือมีทั้ง Offense แล้วก็ Defense ใน Artifact เดียวกันนะครับผม เป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดถามผมเนี่ยบิงโกปีนี้นะครับผมเลือก Artifact 6 ดาวให้กับ Sentry เพราะว่าผมมี 5 ดาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ ผมมี 4 ดาวนะครับ และอีก 6 ดาวอีกอันหนึ่งที่ผมสามารถแลกได้จากการเอาโทเค็น Black Friday ไปแลกนะครับ ผมแลกตัวของ Agent Venom 6 ดาวนะครับ อ่ะ ผมแลก 6 ดาวมาแล้วนะครับ เพราะผมรู้ว่าผมจะได้ใช้แน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่น่าจับตามองมากๆนะครับ พูดใหม่ เป็น artifact ที่น่าจับตามองมากๆนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสาย PvP Auto Battle AC เนี่ยไม่ควรพลาด ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และถ้าเกิดถามผมนะควรจะเป็น 5 ดาวถึง 6 ดาวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า buff มันโหดมากๆจริงๆนะครับอ่ะต่อมานะครับ Black Cat นะครับ Zatanna นะครับ Dazzler Sin Valkyrie แล้วก็ Abomination 6 ตัวนี้นะครับเป็นเทพเจ้า support นะครับสำหรับ ABX ABL นะครับ และนอกเหนือจาก ABX ABL เนี่ย ทุกตัวในนี้นะครับ ยกเว้น Black Cat สามารถเอาไปซับต่อได้ใน Boss Legend นะครับ ใน Dormammu นะครับผมเลยคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆ โอเคแหละ โคสันก็ซับได้นะครับ แต่ว่าวันที่มันสามารถซับได้เนี่ย น้อยกว่า Black Cat น้อยกว่า Zatanna น้อยกว่า Sin น้อยกว่า Dazzler น้อยกว่า Valkyrie น้อยกว่า Abomination มากๆนะครับ Nick Fury เนี่ยไม่มีบทบาทใน ABX ABL เลยนะครับ M'Baku มันได้ใช้บ่อยก็จริงนะครับ แต่ว่า Artifact ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ buff โหดเท่ากับตัวละครที่อยู่ข้างบน มันเป็นการเพิ่มโจมตีนะครับ ซึ่งมันไม่ได้หวือหวาอะไรมาก เช่นเดียวกับโรแนน เช่นเดียวกับตัวของ Robbie Reyes นะครับ ที่ไม่มีบทบาทอะไรเลยใน ABX ABL แล้วมันก็ซับได้แค่พวก Ghost Rider Human Torch แล้วก็ Beta Ray Bill นะครับผม ผมเลยคิดว่าตัวข้างบนเนี่ยน่าเลือกมาใช้มากกว่านะครับ โดยเฉพาะ Black Cat เนี่ย Black Cat คือซับโหดมากนะครับ ใครต้องการเพิ่มคะแนน ABX ABL เนี่ย Black Cat กับ Artifact ของเขาเนี่ยต้องมีนะครับยูนิฟอร์มด้วยนะ Zatanna กับ Dazzler นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ผมให้รองลงมานะครับสำหรับตัวละครน่าเลือก ไม่ใช่ตัวละครน่าเลือกดิ Artifact น่าเลือกถ้าเกิดอยากจะเอามาดันคะแนน ABX ABL นะครับรองลงมาก็จะเป็น Sin Valkyrie แล้วก็ Abomination นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Artifact Support นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้สนใจ PVP เลยเนี่ย ก็จะตัดตัวของ Agent Venom ออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่า Tier List อย่างเงี้ยเนี่ยกำลังโอเคแล้วนะครับ ผมพยายามคัดตัวละครที่มันมาแรงนะครับ แล้วก็น่าปั้นนะครับ มาให้ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผม บ๊ายบาย